จอมหลุดเผย Xiaomi 15 Series จะใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 4 และอาจเปลี่ยนมาใช้เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆมาให้ว้าวกันได้ตลอดเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนเรือธงของ Xiaomi ที่ปีนี้เราอาจจะได้เห็นการอัปเกรดในเรื่องของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ มาเป็นแบบ Ultrasonic ครบทั้ง 3 รุ่นของ Xiaomi 15 Series เลยก็ว่าได้ครับ โดยทาง Digital Chat Station รายงานว่า Xiaomi 15 Series จะใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 4 ทั้งหมด และตอนนี้ Xiaomi กำลังทดสอบระบบสแกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic บน Xiaomi 15 Series ทุกรุ่น รวมถึงรุ่นที่เริ่มต้นหน้าจอตรง และรุ่นกลางด้วยครับ แต่ก็ยังเร็วไปที่จะยืนยันว่าจะใช้เซ็นเซอร์แบบ Ultrasonic บนผลิตภัณฑ์จริงของ Xiaomi 15 Series นอกจากนี้เขายังได้เสริมว่าขั้นตอนการพิจารณาฮาร์ดแวร์ใหม่ของซีรีส์นี้จะเริ่มในเดือนเมษายน ซึ่งเดือนหน้าเราอาจจะได้เห็นอะไรที่ชัดเจนกว่านี้ครับ โดยการเปลี่ยนมาใช้เซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกนั้น จะช่วยเพิ่มความแม่นยำให้มากขึ้น รวมถึงการใช้งานที่แสงน้อย นิ้วเปียกเพราะระบบจะเก็บข้อมูลจากแรงกด และรูปแบบลายนิ้วมือแบบ 3 มิติ ไม่เหมือนกับรูปแบบ optical ทั่วไปที่เป็น 2 มิติครับ แบบ 3D ไม่เหมือนกับรูปแบบ optical ทั่วไปที่เป็นแบบ 2D ยังไงเราคงต้องรอว่าจริงๆแล้ว Xiaomi 15 Series จะได้ใช้เทคโนโลยีใหม่นี้หรือไม่นะครับ